สวัสดีนะครับคุณพี่คือว่าผมมีเรื่องกวนสักนิด ซื้อแบบประกวดราคาแต่ว่าต้องฝ่าปัญหารถติด ที่จอดก็มีจำกัดมันอัตคัดเกินไปสักนิด วัดเลียบที่เดียวเดินไปวอล์กอินเข้ามาได้ก่อนที่ทำการปิด จราจรก็ดูแน่นหนาแถมมีปัญหาฝ่ามลพิษ บ้านอยู่เชียงใหม่ละทำไงผมขับรถได้ไม่ไกลเกินพิจิตร ใจจริงผมนั้นอยากขายของเลยอยากขอร้องช่วยผมสักนิด
สวัสดีนะคะคุณน้องเรื่องที่ขอร้องไม่ต้องหงุดหงิด ปัญหาการซื้อการจ้างเราเพิ่มช่องทางมาฟังแนวคิด ซื้อแบบขายแบบออนไลน์ขั้นตอนง่ายๆรับรองสบายจิต ปัญหาเดินทางหมดห่วงการไฟฟ้านครหลวงห่วงใยพันธมิตร